อ้าวใครหันหลังอยู่เนี่ย โอ้ย อั่งเปามาไหว้พระธาตุลำปางแล้วนะคะ
อ้าวเปาหญ้าติดตา ออกมา
ดิ ลบ
เมื่อกี้หญ้าเข้าตาเขา ตามมาค่ะ
เปาเปา เดี๋ยวหนูขอพรพระธาตุนะ
หนูขอพรนะ
ให้หนูแข็งแรงนะ
เออ พาหนูมาไหว้พระขอพรนะ
ให้หนูแข็งแรงนะ ให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะ มีแต่คนรักหนูนะลูก ให้หนูแข็งแรงอยู่อายุยืนยืนลูก ให้หนูมีความสุขเยอะๆ แต่เมื่อคืนมีเด็กร้องไห้ <laughs> เพราะไม่ได้ไปเที่ยว นั่งรถมาละ คืออั่งเปาอะ นั่งรถมาหลายเท่าไหร่วะหกเจ็ดชั่วโมงป่ะไปถึง
นั่งรถมาประมาณแปดเก้าชั่วโมงได้
ตั้งแต่ไอ้นั่นคือเขาไม่หลับ
ตั้งแต่ออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้า
ไม่หลับเลย เพราะปกติเปาวันหนึ่งจะหลับทั้งวันแหละ
แล้วอั่งเปาก็ยืนชมวิว
รอเที่ยว
ตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะได้ไปเที่ยว พอมาถึงฝนตก
ไม่มันคือมันเวลามันที่พักพอดีด้วยไง
ตอนกลางคืน ใช่ กลางคืนร้องไห้เลย
แต่อึกไม่เคยเห็นอั่งเปาเป็นมาก่อน เลี้ยงอั่งเปามา
อืม น่าสงสารไปไหว้ไหว้พระธาตุดีกว่าไหม
โอเค
อืมไหว้พระธาตุนะคะ ดูทำมือ ดูทำมือ
<laughs>
ไหว้พระธาตุก่อนนะคะ อ่าหนูยกมือไหว้พระธาตุก่อนหรือยัง
เปาบอกมันติดไรอะแม่อ้วน
เออยกมือไหว้เอามือเกาะ
ไป
เอายกมือ